วันนี้มาดูข่าวดีสำหรับผู้ที่มีหนี้บัตรเครดิตหลายที่ แต่ต้องการที่จะรวมหนี้บัตรเครดิตมาไว้ในที่เดียว มีในส่วนของธนาคารออมสินด้วย เรามาดูรายละเอียดและเงื่อนไขกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่มีหนี้บัตรเครดิตหลายใบแล้วต้องการรวมหนี้บัตรเครดิตจะขอกู้เงินด่วน ปัจจุบันมีหลายสถาบันการเงินที่มีมาตรการหรือว่าโครงการรวมหนี้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินเชื่อ บัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสด โดยนำทุกหนี้มารวมกัน แล้วก็ผ่อนสบายโดยย้ายไปผ่อนกับธนาคารใหม่เป็นก้อนเดียว โดยมีระยะเวลาในการผ่อนตั้งแต่ สิบสอง เดือนถึง สี่สิบแปด เดือน โดยมีดอกเบี้ยที่ถูกกว่า และยอดผ่อนเบากว่า วันนี้มาดูรวบรวมสินเชื่อเพื่อปิดหนี้บัตรเครดิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายจากธนาคารที่ได้รับความเชื่อถือ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกมาดูธนาคารออมสิน มีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าบัตรเครดิต หรือสินเชื่อบัตรเงินสด โดยธนาคารออมสิน ได้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยและสถานการณ์แพร่ระบาดจากโควิด สิบเก้า ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา รวมภาระหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อบัตรเงินสด ธนาคารออมสิน ที่เป็นหนี้ค้างชำระตั้งแต่ สามสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน โดยระงับการใช้วงเงินส่วนที่เหลือของบัตรเครดิตหรือบัตรสินเชื่อเงินสด บัตรทุกใบที่มีอยู่กับธนาคารไว้เป็นการชั่วคราว รวมถึงบัตรเครดิตหรือสินเชื่อบัตรเงินสด ที่มิได้นำมาเข้าร่วมมาตรการผ่อนชำระหนี้ด้วย โดยเงินต้นค้างชำระณวันเข้ามาตรการให้ผ่อนชำระเป็นงวดรายเดือน สูงสุดไม่เกิน สี่สิบแปด เดือน พักดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมค่าบริการค้างชำระทั้งจำนวนไว้ชั่วคราว นอกจากนั้นธนาคารออมสินยังได้เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ by SAM ช่วยเหลือลูกหนี้แก้ปัญหาหนี้เสีย สินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อบัตรกดเงินสด หรือสินเชื่อบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน และค้างชำระสามารถเข้าร่วมได้เลย สมัครได้ทุกอาชีพ โดยผู้สมัครเข้าโครงการจะได้รับการรวมหนี้จากทุกบัตรที่เป็นหนี้เสีย แล้วผ่อนจ่ายที่เดียวในอัตราดอกเบี้ยเพียง สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พร้อมปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้ผ่อนชำระคือเฉพาะเงินต้นเท่านั้น โดยมีระยะเวลาผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ ปี ถัดมาธนาคารไทยพาณิชย์ มีสินเชื่อบุคคล Speedy Loan ปิดจบทุกหนี้บัตร หยุดภาระหนี้ดอกแพง บริการโอนยอดหนี้ของบัตรเครดิตหรือสินเชื่อบุคคลของสถาบันการเงินอื่น โดยวงเงินขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่น บาท ยอดสินเชื่อคงเหลือที่ต้องการโอนหนี้ต้องไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทต่อบัญชี และโอนยอดสินเชื่อคงค้างได้สูงสุด ห้า บัญชี โดยแนบสำเนาใบแจ้งยอดบัตรเครดิต หรือสินเชื่อบุคคลของสถาบันการเงินอื่น ที่ต้องการปิดยอดฉบับล่าสุด ย้อนหลังไม่เกิน หนึ่ง เดือน เพื่อประกอบการพิจารณา ระยะเวลาการผ่อนชำระขั้นต่ำ สิบสอง เดือน และสูงสุดไม่เกิน เจ็ดสิบสอง เดือน ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน รับเงินสดเข้าบัญชีธนาคาร พร้อมวงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ ไม่เกิน ห้า ล้านบาท ถัดมาธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี กับสินเชื่อบุคคล เพอร์ซัลนัลแคช ซี ไอ เอ็ม บี สินเชื่อรับเงินก้อน โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากชำระคืนเท่ากันทุกงวด ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน วงเงินอนุมัติตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท ระยะเวลาการผ่อนชำระขั้นต่ำ สิบสอง เดือน และสูงสุดไม่เกิน หกสิบ เดือน เพียงกู้เงินปลดหนี้บัตรเครดิต กู้ หนึ่งแสน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย บาท ดอกเบี้ย สิบเอ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อายุสัญญาเท่ากับ ยี่สิบสี่ เดือน สำหรับพนักงานประจำที่มีเงินเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไป ถัดมาคือธนาคารกสิกรไทย กับสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan เงินก้อนทันใจ สินเชื่อเงินก้อนกู้ง่าย ดอกเบี้ยต่ำสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดสัญญา อนุมัติไวรู้ผลภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที เงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็กู้ได้ เพียงมีบัตรประชาชนใบเดียว สำหรับผู้ที่มีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย ใช้อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก มียอดผ่อนชำระเป็นจำนวนเท่าๆกันทุกเดือน ไม่จำเป็นต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน วงเงินอนุมัติสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ แต่ไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท โดยพิจารณาจากเอกสารรายได้และความสามารถในการชำระหนี้ ถัดมาคือธนาคารซิตี้แบงก์กับสินเชื่อส่วนบุคคลซิตี้ รวมทุกหนี้ที่มีอยู่ไว้ที่เดียว ไม่วุ่นวายได้เงินไว ไม่ต้องมีคนหรือทรัพย์สินค้ำประกัน วงเงินสูงสุด สอง ล้านบาท หรือ ห้า เท่าของรายได้ แบ่งชำระคืนได้นานสูงสุด หกสิบ เดือน ดอกเบี้ยไม่แพง ต่ำสุด เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยพนักงานบริษัทจะต้องมีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไป และมีอายุงานตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป ส่วนเจ้าของกิจการต้องดำเนินธุรกิจประเภทเดียวกันอย่างน้อย สอง ปี และสำหรับราคาทองคำที่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน มีการแกว่งตัวในรอบวันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแแปดสิบแปดจุดสองหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยทิศทางเคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์ขาขึ้น หลังจากเมื่อวานนี้ โดยราคาทองคำได้เคลื่อนไหวทรงตัวอยู่ในกรอบแคบ และมีปริมาณการซื้อขายที่เบาบางกว่าปกติ เนื่องจากตลาดเงินตลาดทุน และตลาดทองคำของสหรัฐปิดทำการ และมีปัจจัยบวกจากตลาดหุ้นในฝั่งเอเชีย ที่ปิดภาคเช้าทรุดตัวหนักที่สุดในรอบสองเดือน เนื่องจากไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่พบในแอฟริกาใต้ ได้ฉุดความเชื่อมั่นของนักลงทุน และหันไปหาการลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัย ทางด้านองค์การอนามัยโลก ได้เตรียมจัดการประชุมวาระพิเศษในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เพื่อหารือเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่พบในแอฟริกาใต้ รวมถึงสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าเมื่อเทียบกับเยน เนื่องจากนักลงทุนได้เข้าซื้อเงินเยน ซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ขณะที่รายงานแพลตฟอร์มข่าวกรองทางด้านการตลาด Block Data ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ชี้ให้เห็นว่าเครือข่ายบิตคอยน์มีประมวลผลชำระเงินอยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ เฉลี่ยต่อไตรมาสในปีนี้ แซงหน้า PayPal และเตรียมเทียบชั้นกับ Mastercard ในอีก ห้า ปี โดยประเด็นดังกล่าวอาจเป็นปัจจัยที่สกัดช่วงบวกของทองคำ สำหรับราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ได้ปรับลง ห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ ยี่สิบหก โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ หรือ Gold Traders Association เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบสอง นาที โดยทองคำแท่งในประเทศรับซื้อที่บาทละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันสามสิบจุดแปดสี่ บาท ส่วนราคาขายออก สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อและข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ